นี่วันที่เจ็ดธันวาคม ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีธุระออกไปข้างนอก มีไปฉันเขาข้างนอกอยู่มือหนึ่งก็สิเขากรุงเทพ ไปเป็นอาทิตย์นะทีนี้ มากลับมาครับแต่ก็มีบางมีเบ็นอยู่มือหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดว่าง ตอนยี่สิบเอ็ดก็บ่ว่างคือเก่าหลายทั้งยี่สิบเอ็ดก็เด็ก สวดมนต์แดง วันนี้ตามมี ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยังว่างน้อยหนึ่ง ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบว่างยี่สิบเอ็ดว่างถึงยามเช้า ยามแลงก็บ่ว่าง นี่ก็หมดธุระ หมดหน้าเวียกหน้างาน ปีสมัยยุคสมัยตะกี้ตะก่อนก็ เกี่ยวข้าวกันอยู่ เดือนธันวานี่ยังเกี่ยวข้าวกัน ข้าวดอ ไม่กินข้าวดอ เพียงข้าวดอกับ สอด ลูกเขาสอดเขาควายไปหากิน เกี่ยวข้าวใหญ่ ลุยน้ำลุยตมซุ่มเช้ามากกับซุ่มผู้ใหญ่ก็ไปหากู้ข้าว ซุ่ม เรามีกำลังแน่ก็ไปพลิกฟ้อนข้าวซุ่มกู้ตะกอนสองสามมื้อที่แล้ว กองเป็นกองเป็นกองไว้ ยามนั้นก็เอาไม้คันเหลาไปหาบ ท่าล้านเริ่มม่วนแล้วเลยเด็ก เป็นวิถีชีวิตที่ ชนบทแต่ก่อนเนี่ยเป็นความรู้สึกเดิม เป็นความรู้สึก ร่าเริง พอมันจะมีกิจกรรมไปทางหน้าเป็นกิจกรรมของงานชาวนาคือเฮ็ดลาน เฮ็ดลาน นอนเฮ็ดซุ้มเฮ็ดลานอากาศก็หนาว เบื้องก็บ่ทันมีมี ถ้าเตียงเฮ็ดทางเฮ็ดซุกไว้ จักหน่อยก็สิได้นอนนาเฮ็ดวาวเฮ็ดหยังกัน อยู่หากินก็ง่าย ยามข้าวใหม่ปลามัน นะเป็นวิถีชีวิตของชนบท ชีวิตที่เรียบง่าย ค่าใช้จ่ายบ่ได้ค่อยมีหยัง เงินทองก็บ่ได้ค่อยจำเป็นมี พอซื้อน้ำปลาน้ำมันก๊าซ นะอยู่นะ กินก็บ่ได้หลวงหลายแต่ก่อน ผักนางอ่างหญ้าก็ปลูกเอง พอเวลานี้ช่วงนี้ หว่านผักกาดแต้มผักกาด นะวิถีชีวิตของความเรียบง่ายของชนบท สมัยนั้นก็กลิ่นอายของ ความเป็นเมืองก็ยังบ่ทันได้ซึมซาบเข้ามา เพราะวิถีชีวิตยังบ่ทันมี ความ ทันสมัยเทคโนโลยีบ่ทันเข้ามา สมัยปี เขาเป็นเด็กน้อยผ่านมาห้าสิบปี รถลากเข้ามาบ้านหันก็มี สามคันสี่คัน รถแม่ใหญ่บัวลอยน้องบัวลอย รถจี๊ปคันนั้น หมุนทางหน้า รถจี๊ป รถชูมิตรช้างชูมิตรมาจากบัวใหญ่ รถพ่อใหญ่ เจ็กซ่ามาจากเมืองพ้น มาหาซื้อเขาซื้อปอ ยังจำได้อยู่นอนอยู่หน้าทงนี่ล่ะ เจ็กซ่ามาซื้อ ปอสมัยนั้น ได้ขี่ไปนั่ง จักนอนใส่มือนั่นก็ได้จำบ่ได้เลยล่ะ จื่อได้แต่ผ่านภาพที่ว่าไปฮอดโคกบ้านโคกพระนี่ทีนึง เขาไปเอาของอย่างจักอย่างนี่ล่ะบ้านโคกพระเราก็เข้าไปเมืองพ้นไปตึกเขาลานเขาจักอยู่ไส มันก็สิเป็นเด็กน้อยนอนอยู่หน้าทงนี่เลยไปนำ นั่นล่ะวิถีชีวิต มีรถเข้ามาบ้านหันก็ซ้ำนั่นล่ะ เห็นโดนๆสิเห็นรถลาทีนึง วิถีชีวิตของเด็กน้อยเดี๋ยว ครูก็ห้ามไปไปขี่รถก็มากไปแล่นน้ำหนรถ เพราะยันเป็นอุบัติเหตุผลสุดท้ายก็เห็นว่าเป็นจนได้ช่วงนั้นเขาก็บ่อยู่แล้ว บุกเตาะขาขาด หนรถสุมิตรมาพวกสุมิตรเขาเลยมาเลี้ยงเอา ตัดขาขาขาด นั่นก็เป็น ความง่ายความสบายสบายของชนบท ย้อนได้บ่ก็ย้อนบ่ได้เวลามัน ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย คือจั่งมวลน้ำนั่นล่ะมวลน้ำไหลมาจากภูเขาไหลมาจากฟากฟ้าไหลมาจากไสก็ตามไหลลงมาห้วยผ่าน ตอม่อผ่านเสาสะพาน ผ่านโขดหินผ่านเสาสะพานมวลน้ำแต่ละมวลที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยแยกย้ายกันไป เสียดสีแล้วก็แยกย้ายกันไปแตกกระสานกระเซ็นไปคนละทิศละทาง มวลน้ำมวลนั้นบ่มีทางสิกลับมาร่วมกันแล้วไปเสียดสีเสาสะพานได้พร้อมกันอีก นั่นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผ่านแล้วผ่านเลยอันนี้ เรื่องราวของชีวิตวิถีชีวิตของคนคือกัน บ่สามารถสิไปย้อนรอยย้อนกรอบย้อนยุคก็ให้เป็นคือจั่งเก่า ก็เป็นไปบ่ได้นะเพิ่นจึงว่าเอา วิถีชีวิตเอาหมู่นั้นมาเป็นแค่ได้แค่บทเรียน อยากดีมีจนก็ผ่านมาโดยสมบูรณ์ วิถีชีวิตสิให้กลับไปคืนเก่าก็บ่ได้เพราะหยังเพราะ กาลสมัยมันเปลี่ยนโลกนี้มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อย วิทยาการจาก <coughs> รถลาบ่มีความบ้านหันบ่มีรถ ละแวกบ้านหมู่นี้มีรถโดยสารเข้ามาก็คือรถเมืองโดนรถ มาแต่บ้านเมืองโดน ไปตลาดไปเมืองพลคันหนึ่งแล่นไปดงเข่งรถเมืองโดนสองคัน นั่นแหละตัวเฮาก็เป็นจั่งซั้น ทุกมื้อก็เป็นจั่งซี้ รถลาเต็มบ้านเต็มเมืองทุกบ้านทุกเมืองทุกแทบจะทุกหลังคาเรือนจะมีรถ ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันก็เลยสูงการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เปลี่ยนไป จากสมัยซุมื้อนี้เป็นไดล่ะรถเกี่ยวมันลงบึบเดียวหายเงียบมิดซิดีเกลี้ยงทงแล้วแล้วแล้ว จักหน่อยบ่ทันโดนบัดนี้ หน่อข้าวสิแตกซึบลึบขึ้นมาเพราะหยังเพราะมันร่วงหล่นหลาย กี้แตะก่อนเกี่ยวไปเกาะไป อ่านั่นแล้วแล้วยังได้เก็บฮวงข้าว หาเก็บฮวงข้าวมันเหี่ยมันขาด ตามแม่งนาเอามาถิ่มใส่ลาน ไม่ต้องฟาดสนุ ตีเขาแล้วยังได้ฟาดเขาสนุตัดสนุซัดเฟือง เก็บหอมรอมริบเก็บเล่มไปหมด กว่าสิได้ขึ้นเหล้าขึ้นช้างพูนเดือนอ้ายเดือนยี่พู้น นอนนาสบายอยู่พู้นบ่ได้ <coughs> รีบได้เร่งบ่ได้ฟ้าวได้ฟัง ซุมื้อนี้ เป็นได้ล่ะ เรียบร้อยแล้ว <coughs> ว่าใช้เครื่องจักร การ ผลิตผลได้มากก็บ่ได้ต่างจากเก่าพอปานใดดอกแต่ต้นทุนมันสูง เรื่องทั้งค่ารถไถค่าปุ๋ยค่า ยาค่าคนค่าแรงงานมีแต่เรื่องแต่เป็นแรงงาน เพิ่นว่าสิมี เวียกมีงานไปไสบ่ได้มีเวียกมีงานดอกแต่มันพากันเป็น เริ่มมาแต่คุณนายซาอุพู้นล่ะมา วิถีชีวิตของคนไปซาอุ ไปทำงานรับจ้างซาอุได้เงินดี ผู้เมียอยู่บ้านก็เลยขี้คร้านเขาเอิ้นคุณนายซาอุ เลยเอาเงินจ้าง ต่อมามันก็เลยติดนิสัยกัน มาโสเหล่กันอยู่เถียงนาอยู่ใต้ล่างเรือนนั่นล่ะแล้วแล้วก็ได้บ่ได้ไปไสดอก เพราะบ้านเราบ่ได้มีหน้าที่บ่ได้มีอาชีพ แต่กี้แต่ก่อนก็ปลูกผักนางอังหญ้าอยู่กินซุมื้อก็ซื้อกินเอาไปมาเลยเกิด ตลาดสดตลาดแห้งขึ้นมา มันก็เลยเปลี่ยนวิถีชีวิตไปหลายเลยกลายเป็น เศรษฐกิจ กลายเป็นหนี้เป็นสินกลายเป็นความลำบาก หาได้บ่พอจ่าย เพราะค่าใช้จ่ายมันหลายไฟฟ้าก็มา เครื่องใช้ไม้สอยของระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เข้ามา ทาง ธุรกิจเขาก็มี สถาบันเงินกู้ มีอ่อนเงินกู้บัตรเครดิตเงินกู้ธนาคารเอามาจับจ่ายใช้สอยเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมากัน นั่นกลายเป็น นิสัยของผู้ใช้สอยเกินกำลังเจ้าของ ย้อนขึ้นเบิ่งแต่ละเหตุการณ์แต่ละเล่าเรื่องเล่าก็เห็นอยู่นี่ล่ะมันอดทนบ่ได้ทนบ่ได้เพราะหยังเพราะสิ่งยั่วยุ อยากได้ใครดีอยากมีคือเพิ่น อยากทันบ้านทันเมืองหรือเลือนบ้านเลือนเมืองเกินบ้านเกินเมืองก็บ่รู้จัก เบื้องต้นก็คืออยากทันบ้านทันเมืองผลสุดท้ายก็คือความกำเริบความทะเยอทะยานอยากเอาไม่มามาอยากลื่นบ้านลื่นเมืองอยากเอาชนะค้าค้านกัน เจ้าของบ่มีปานใดก็กู้หนี้ยืมสินมาอยากมีนั่นนะกลายเป็นหนี้กลายเป็นทุกข์ทุกข์เพราะหนี้นั่นเพิ่นว่าทุกข์อย่างนั้นก็คือเพราะหนี้สินที่ผ่าน ทุกข์เพราะความเป็นหนี้ ทุกข์เพราะโรคข้าพยาธิอาพาธ ปอง หลายไม้เวียนทางกายเราก็ยังบ่แล้วก็ยังมาทุกข์ทางใจก็คือความ เป็นทาสของความรู้สึกเป็นทาสอารมณ์เป็นทาสของสังคม คือความเป็นหนี้เป็นสิน หาได้บ่พอใจก็เป็นหนี้ผลสุดท้ายดอกมันบานปลายทะลักล้นขึ้นมาปั๊บก็ ขาดวิ่นไปในสิ่งที่เป็นการันตีตัวประกันคือหยังคือใบหน้าที่ให้ที่หน้าก็เลยหลุดลอยหลุดไม้หลุดมือไปให้นายทุนเขา วงจรอุบาทก็เกิดขึ้นบัดนี้ก็ ขาดความ มุ่งมั่นตั้งมั่นแต่บัดนี้เพราะหยังเพราะ เป็นความอาภัพเข้ามากล่อมจิตกล่อมใจ ว่าวุ่นคุ้นมั่วภายในจิตในใจเพราะหยังเพราะเสียทรัพย์เสียหลักทรัพย์ก็คือเสียที่ให้ที่หน้าไปให้นายทุน กลายเป็นความบุ่นวายก็ หา ได้พอพอได้เอาไปมากก็ได้หนักหนาไปเรื่อยลักษณะว่า วงจรอุบาทเข้ามายังวิถีชีวิตของคน แล้วก็ต่อไปมันสิเป็นจั่งใดเอาประมาณบ่ได้ตามใดที่แล่นนำโลกแล่นนำกระแสของโลกจั่งซี้เอาประมาณบ่ได้เพราะหยังเพราะบั้นปลายของโลกก็คือหยังคือความวิบัติฉิบหายความขาดตกบกพร่อง โลกมันขาดตกบกพร่องโลกนี้มันบ่เคยสมบูรณ์ แล่นนำโลกบ่เคยได้รับประสบผลสำเร็จเพราะหยังเพราะโลกมันบกพร่องอยู่เป็นนิจเพิ่นว่า อุโนโลโกโลกมันบกพร่องอติโตเป็นผู้ยังบ่อิ่มบ่หน่ายบ่อิ่มบ่เบื่อ ตัณหาทาโสเป็นบุคคลตกเป็นทาสของตัณหาบุคคลคือไผคือเฮาล่ะ ตกเป็นทาสของตัณหาตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากกระทั่งสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ เกิดแล้วบ่อยากแก่บ่อยากเจ็บบ่อยากตายบ่อยากวิบัติฉิบหายบ่อยากทุกข์บ่อยากยาก ผลสุดท้าย แก่เจ็บตายก็เป็นสมบัติของผู้เกิด วิบัติชิบหายทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสมบัติของผู้ประมาทพลาดพลั้งมัวเมา เป็นผลมาจากต้นเหตุก็คืออย่างคือความประมาทพลาดพลั้งเพ้อเล่อผลสุดท้ายก็คือได้รับทุกข์ ทุกข์โทมนัสปายาสะเกิดขึ้นมาตรอมอกตรอมใจจิตใจก็เลยเหี่ยวแห้งตรอมใจว่าเจ้าของก้าวพลาดพลาดจังไดเจ้าของตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจกระโดดลงไปสู่ความ บ่เป็นสาระบ่เป็นเรื่องคือหยังคืออบายมุขก็มี ความ สะเพร่าเพ้อเรอก็มีความจงใจก็มี เพราะหยังเพราะแล่นนำโลกนั่นล่ะ เข้าใจว่าสิเอาชนะโลกแล่นนำโลกถลุงลงไปยังโลก เพิ่นยังว่าขาหนึ่งลงโลกก็ตามให้ขาหนึ่งเกาะเกี่ยวกับธรรมก็มีสติมีวิริยะอุตสาหะภาคเพียรมี จารีตธรรมเนียมปฏิบัติของพ่อและแม่ อย่างน้อยพ่อและแม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นมี บทเรียนมาก่อนเพิ่นรู้มาก่อนเรียนรู้เรื่องของโลกมาก่อนเพิ่นบ่ไปสุด ยังมีการ ธรรมเนียมปฏิบัติอย่างบ้านเฮาเห็นบ่ ตกพรรษามาตะกี้ได้เฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อเพราะหยังเพราะ คนอยู่ไร่อยู่นาคนลงทงลงทาคนบ่มีเวลาเวลาพอสิไปจังหันจังเพล จังหันก็ยังเป็นเรื่องยามเช้าก็ยังสิพอไหวแต่ตอนมื้อเพล ต่างคนต่างไปอยู่บ้านก็ได้กะเกณฑ์กันเลยเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อเป็นคุ้มเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ผลัดกันแต่ละ ครบวาระในพรรษาในฤดูฝนนั่นนี่ว่าในพ่อและแม่เป็นพาเฮ็ดเฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของสมณะผู้อยู่บุ วัด ผู้อยู่วัดบ่มีหน้าที่การงานบ่มีอาชีพนั่นสมัยก่อนเพิ่นพาเป็น บ่ได้มีอาชีพถูกตัดรอนโดย วินัย วินัยบังคับคือวิกาลโพธเฮ็ดจั่งใดล่ะบ้านเฮา การบวชของบ้านเฮาก็ยังมีฉันเพล บ่คือวัดป่าเพิ่นวัดป่าเพิ่นเพิ่นก็มัก น้อยสันโดษ เป็นนำ ครูนำอาจารย์เพิ่น ฝึกฝนมาจั่งซั้นมันก็เป็นความชำนาญของเพิ่นความถนัดของเพิ่นเพราะปลดเปลื้องภาระ พะรุงพะรังเสียเวลาเวลาไปจังหันจังเพลอยู่หั่นเพิ่นก็จัดรอนออกมาเหลือแต่จังหัน นั่นก็เป็นการฝึกได้ ฝึกเจ้าของน่ะฝึกได้ เบิ่งเฮาฝึกสัตว์ฝึกงัวฝึกควายเข้าแอกเป็นตะกอน ลากแอกจูงไถลากล้อลากเกวียนฝึกทีเดียวซั่นล่ะใช้ไว้ตลอดชีวิตตราบใดที่ยังมีกำลังอยู่ ในการฝึกฝนอบรมเจ้าของคือกันล่ะขอให้ฝึกเถอะฝึกแล้วมันได้ได้แล้วก็คือ ไปใช้ไปตลอดชีวิตคือกันล่ะ เพราะหยังเพราะธาตุขันธ์เป็นของที่ ทำความเคยชินได้ ซึ่งสุดท้ายก็เป็นแค่บริวารของจิตของใจเฮามาฝึกจิตฝึกใจนี่พอ ฝึก ตนทรมานตนได้ตนแล้วคือได้เจ้าของได้ความสบายได้อรรถได้ธรรม นั่นแหละเรียกว่าวิริยะภาคเพียรอุตสาหะฝึกจิตฝึกใจฝึกใจให้เป็นผู้เป็นใหญ่กายก็เป็นทาสของใจ ถ้าเราบ่ตามอำเภอใจซะแล้วก็กายมันก็ไปนำเฮาได้เพราะหยังเพราะร่างกายก็เป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ ฝึกให้มันเคยชินแต่มันบ่รู้รับรู้เรื่องราวของเฮาดอกแต่มันเคยชิน แต่ผู้รับรู้เรื่องราวก็คือจิตคือใจสามารถที่จะมีเจตนาจงใจหรือว่า ดิ้นรนกวัดแกว่ง นั่นล่ะเอาชนะค้าค้านหรือว่าสิโอนอ่อนผ่อนตามก็คือเรื่องจิตเรื่องใจเพิ่นยังให้ฝึกจิตฝึกใจ จิตตังดันตาสุขาวหังที่เพิ่นว่านะจิตจิตนี่ฝึกได้ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ที่ฝึกดีแล้วก็คือสำเร็จในการฝึกนำสุขมาให้คือหยังนำความเฉลียวฉลาดนำความสามารถ นำความอาถรรพ์ร่าเริงเป็นความ โล่งใจภูมิใจพอใจเพราะมันฝึกได้แล้ว บ่ได้สะทกสะท้านหวั่นไหวบ่ได้ตื่นได้กลัวบ่ได้หวาดผวา หวาดสะดุ้งคือเก่าเพราะหยังเพราะจิตที่บ่ทันฝึกยังบ่ทันมีความแน่นอนมีมีความมั่นอกมั่นใจเพราะฝึกจิตฝึกใจฝึกกระทั่งเกิดความชำนิชำนาญช่ำชองแล้วเป็นได้สบาย นั่นเพราะหยังเพราะมันบ่มีพิษมีภัยหยังเพียงมันเป็นพิษเป็นภัยคือหยังความคิดความปรุง ความปรุงแต่งเจ้าของแล้วปรุงไสก็ปรุงจิตปรุงใจนั่นล่ะปรุงไปทางทางนั้นหน้าปรุงไปทางนั้นปรุงไปทางนี้ปรุงไปให้เจ้าของย้านเขาไว้ เจ้าของย้านเจ้าของบ่มั่นใจเจ้าของตื่นกลัวเพราะหยังเพราะโดนความเขย่าก่อกวนจากอาการของจิตที่มาปรุงใจเฮา ก็เป็นธรรมชาติของโลกนั่นล่ะคือสังขาร สังขารมันก็เอาอดีตอนาคต สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เป็นสัญญาขันธ์สิ่งที่บ่ทันมาก็เป็นสังขารขันธ์ขันธ์นั่นล่ะมาปรุงจิตปรุงใจเฮา เฮ็ดให้เฮาสะทกสะท้านหวั่นไหวบ่แน่ใจในความเป็นอยู่เป็นไปของเจ้าของเลยเกิดความลังเล ระแวดระวังลังเลอยู่หั่นให้กลายเป็นวิตกวิจารกลายเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลยบ่มั่นอกมั่นใจเพิ่นยังเอามาฝึก พอฝึกอบรมดีแล้วอยู่โตแล้วมันเป็นไดบัดนี้อยู่โตแล้วมันบ่ตูดอีกก็ยังหมุดปมของขอดเสือกนั่นล่ะ พอถ้าขอดแล้วสองท่อนสามท่อนมันยังตูดยังละยังหลวมอยู่ก็บ่มั่นใจว่ามันสิหลุดยามใด ถ้าขอดมันจะแบบก็กลายเป็นเงื่อนกลายเป็นปมกลายเป็นแน่นหนามันคงแล้วบ่ได้ย้านว่ามันสิหลุดสิขาดเพราะหยังเพราะมันแน่นยามสิแก้ยังแก้บ่ได้เพิ่นสิว่าหยัง ได้ตัดต่อใหม่พุ่นเด้อลางเทื่อเพราะหยังเพราะมันแน่นอันนี้คือกันล่ะจิตใจที่มันหนักแน่นหนักแน่นในศีลในธรรมหนักแน่นในศีลาจารวัตรหนักแน่นในข้อวัตรปฏิบัติ กลายเป็นผู้มั่นคงหนักแน่นกลายเป็นผู้มั่นอกมั่นใจมั่นคงแน่วแน่ต่อ หนทางสิไปนั่นแหละลักษณะว่าการฝึกฝนอยู่ของฝึกด้วยข้อวัตรปฏิบัติฝึกจนกลายเป็นปกติ วัตระแปลว่าปกตินั่นแหละคือคำว่าวัด ส่วนหลายไปใส่มาใส่เจอแต่วัดแต่ว่าทอหมอแกงนี่ก็วัดป้ายวัด แต่ผู้อยู่ภายในบ่มีข้อวัดปฏิบัติก็เลยบ่ได้มีวิชาความรู้หาความราบรื่นดีงามหาความอภิรมย์ สมกับว่าอารามอารามเป็นร่มมณีสถานเป็นสถานที่เข้าไปแล้วเกิดความสงบร่มเย็น เป็นตาอยู่เข้าไปแล้วเป็นตาอยู่เรื่นรมเป็นเพิ่นว่าอารามเพิ่นว่าวัด วัดจิตวัดใจของผู้อยู่หั่นล่ะอารามคือ สถานที่ นำความสงบสุ่มเย็นมาสู่ผู้เข้าใกล้ผู้ไปเกี่ยวข้องนะเฮ็ดจั่งใดสิเป็นอารามเฮ็ดจั่งใดสิเป็นวัดเฮ็ดจั่งใดสิเป็นสถานที่รมณียสถานที่เพิ่นว่า ก็ค่อยเฮ็ดตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดคือเก่านั่นที่เคยเฮ็ด นี่พ่อและแม่เพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดต่างจากสถานที่ทั่วไปก็คือหยังคือสำมะเลเทเมาซับซ้อนปุ่นวายไปซายแซไปตามเรื่องราวเอา ความกินหากิน เขามาอิหยังก็สิเอาสรณังคัจฉามิไปตามเขาหมดนั่นวิชาของโลกผลสุดท้ายก็คือ มีแต่ห้างร้านมีแต่พ่อค้ามีแต่พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเต็มวัดเต็มวา เป็นสถานที่ทำมาค้าขายเป็นพุทธพาณิชย์กลายเป็นวุ่นวายขึ้นมาเป็นเลยล่ะหาความคำว่าอารามคำว่าวัดบ่มีมีแต่ชื่อวัด นั่นแหละเห็นบ่มันเป็นสั่นเลยถ้าว่าคำว่าความเจริญความเสื่อมมันเสื่อมอยู่ไสเจริญอยู่ไสอยู่ที่จิตที่ใจของผู้นำจิตที่ใจของผู้อยู่ในหั้น องค์กรเบื้องทั้งนอกจั่งใดทั้งในก็ไหลเข้ามาทั้งในตอนเข้ามาภายในเจ้าของก็เบิ่งเจ้าของอีกออกไปข้างนอกทบทวนเบิ่งเทียบเคียงระหว่างนอกระหว่างในระหว่างเพิ่นระหว่างโต เฮารู้จักอยู่รู้จักจั่งสิบ่รู้จักแล้วเฮาสิเอาจั่งใดเฮาสิเอาจั่งใดแล้วเอามาเป็น ข้อคิดเอามาเป็นแนวคิดวิธีคิดคิดเพื่อหยังคิดเพื่อหาความเฉลียวฉลาดเฮ็ดเพื่อความปลงวางของเจ้าของ เทียบเคียงระหว่างสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดได้เอามาเป็นเทียบเคียงเบิ่งว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ระหว่างเฮ็ดได้กับเฮ็ดบ่ได้เป็นใดอันใดมีสาระอันใดมีแก่นสารอันใดมีเป็นผลประโยชน์สำหรับความมั่นคงแน่นหนามั่นคงของจิตของใจ เฮาสิย่างนำไผเฮาสิไปหอมใดเฮาไปหอมใดหอมขวากหนามหรือสิหอมราบรื่นราบราเริง ราบรื่นเรียบร้อยเพราะหยังเพราะปรับปรุงดีแล้วตกแต่งดีแล้วมีแต่ความอยู่รอดปลอดภัยบ่มีเวรมีภัยบ่มีพิษมีภัยบ่มีขวากมีหนาม นั่นทางดำเนินของเฮาสิย่างหม้องเฮาสิย่างอันนี้ไปด้วยความ เอ่อบ่มีความมั่นอกมั่นใจมีแต่สุมทุ่มพุ่มไม้มีแต่ขวากแต่หนามมีแต่ งูงูเหี่ยวเขี้ยวขอจักสิย่างก้าวใดก้าวใดก็จะยองไปยองไป นั่นล่ะบ่มีความปลอดภัยก็คือหยังก็คือยังเข้าไปในสถานที่เขามีเจ้าของเข้าไปสถานที่เขาก็เกี่ยวกับสถานที่เขากอม ครอบงำคือหยังคือธุรกิจได้เสียอยู่ในหั้น เขาเข้าไปเขาก็ย้านระแวงหวาดระแวงว่าเขาสิไปกวาดต้อนโกยผลประโยชน์ก็เลยกลายเป็นพิษเป็นภัยกลายเป็น เอ่อ ข้าศึกศัตรูกันเพราะหยังเพราะระแวงแคลงใจย้านกันย้านมามา ตักตวงผลประโยชน์ย้านมาหาผลประโยชน์ย้านมาแย่งผลประโยชน์ นั่นล่ะเรื่องของศาสนาวัดวาอาวาสก็ได้กลายเป็นผลประโยชน์ขึ้นมากลายเป็น แย่งแกงแย่งกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าคือโลกไกลกับจากโลกมาแล้วคือวัดกลับไปหาโลกก็คือ ความเป็นความประพฤติของคนพ้นผู้อยู่วัดนั่นนะ ลักษณะว่าเฮาสิเอาแบบใดเฮาจังได้เอามาคิดทบทวนเบิ่ง บวกลบคูณหารมาแล้วสิไปทองพร้อมใดสิไปซ่องใด ผู้เดินตามวัฏฏะคือความเป็นปกติเฮ็ดจั่งใดสิมีความ อยู่ดีมีสุขเฮ็ดจั่งใดสิมีความสุขความเจริญก็เฮ็ดไปตามคลองคลองธรรมเฮ็ดไปตามความปลงว่างปล่อยว่างที่สมณะเพิ่นพาเฮ็ด สมณะ ก็แปลว่าผู้สงบสงบระงับจากปาปธรรมสงบระงับจากความโลภโมโทสันสงบระงับจากความทะเยอทะยานอยาก มีแต่ความแบ่งสรรปันส่วนมีแต่ความเจือจานสงเคราะห์สงหาให้ไปผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เอาเขาเข้ามากับฝึกเจ้าของจะกลายเป็นผู้ให้นอกจากเป็นผู้รับแล้วเป็นผู้ให้ ให้ความชำนิชำนาญให้ความอาถรรพ์ร่าเริงในการให้ให้ด้วยความเป็นอิสระให้ด้วยความให้แท้คือให้บ่หวังผล อันนี้ให้เราไปเพ่งเล็งแต่สิหวังผลกอบกล้วยกว้านเข้ามาหรือปลูกขุดหวังผลอะไรลักษณะวัดผู้ทำกิจกรรมอันนี้ของ พุทธพาณิชย์มันก็บ่ได้เกี่ยวกับสถานะของผู้ประพฤติปฏิบัติผู้อยู่วัดผู้อยู่วัดก็คือปลงว่างปล่อยว่างเฮ็ดให้คนเห็นเฮ็ดโลกเห็นเป็นแนวที่แบบฉบับเป็นครูเป็นอาจารย์ของคนสมฐานะว่าเจ้าของปลงว่างปล่อยว่างออกมาจาก ตระกูลออกมาจากสิ่งที่มัน ยึดมุดยึดติด ออกมาจากสิ่งที่มันกดทวงล่วงจิตล่วงใจจนจมธรณีไปน้ำโลกทนออกมาเป็นแนวหนาออกมาเป็นสักขีพยานออกมาเป็นประจักษ์พยานออกมาเป็นปูชนียบุคคลเป็นคนเป็นตัวอย่างอย่างตัวอย่าง นั่นเป็นสันในลักษณะว่าความประพฤติปฏิบัติผู้ตามเดิมผู้ตามยังก็จะตามด้วยความมั่นอกมั่นใจย่างน้ำคนกับย่างด้วยความมั่นใจเพราะอย่างเพราะ มั่นใจว่าทั้งหนาบ่มีขวากบ่มีหนามบ่มีพิษบ่มีภัยบ่มีงูเหี่ยวเกี่ยวคอว่าสิเป็นพิษเป็นภัยสะทกสะท้านหวั่นไหวในการเป็นอยู่เป็นไป นั่นเป็นความปลอดภัยปลอดจากภัยเพราะอย่างเพราะย่างเบิ่งแล้วไปมาแล้วเห็นแล้วนั่นเองว่าปัจจตังเวทิโพผู้ประพฤติปฏิบัติรู้เองเห็นเองเห็นกระทั่งว่าของหยาบๆก็เห็นแล้วกลางก็เห็นละเอียดกว่านั้นก็เห็นเห็นเพราะอย่างเพราะของมันบ่ได้มีของลี้ลับปิดบัง เป็นของเปิดเผยตลอดเวลาคืออย่างคือความเป็นจริงนั่นล่ะเฮ็ดจังไดมันสิความจริงปรากฏผลกับเจ้าของกับเจ้าของเทศให้ถึงจิตถึงใจจิตใจพร้อมที่จะรับความจริงเห็นความจริง สิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันปิดบ่อยู่ เปิดเผยตลอดเวลาคือความเป็นจริงนั่นล่ะเพียงแต่ว่าเจ้าของสิ ลุต่ออำนาจต่อความอยากบ่หรือสิสู้เอาชนะกับข้านบ่ได้ปลงว่างปล่อยว่างบ่ถือหาถือสิบบ่ถือเรื่องถือราวบ่ ไปเกาะเกี่ยวกับเรื่องราวอหย่างกับปลงว่างปล่อยว่างมิแต่ให้อภัยให้อภัยผลสุดท้ายของกระเบา ฟู่ขึ้นฟู่ขึ้นจนดังกลายเป็นพุทธลอยฟ่องขึ้นมาผลสุดท้ายก็ใกล้ฟังคอยฟังก็ขึ้นฟังอย่างนี้บ่ ขอวัดปฏิบัติเพื่อเพื่อขึ้นฟังผลสุดท้ายก็จากฟังนี้ไปฟังนั่นจากฟังโลกิยะก็ไปสู่ฟังโลกุตระ จาก สมบัติพระสถานแก้วแหวนเงินทองไปสู่อริยทรัพย์ทรัพย์มันประเสริฐประเสริฐกว่านี้มีอีกเพราะอย่างเพราะความปลงว่างปล่อยว่างสลัดให้หลุดหลุดแล้วเป็นไหนเป็นอิสระเป็นไทย อนันตพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้